สวัสดีครับผมเจอกับเรียวอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการ unbox สิ่งของนะครับผม หูฟังตัวนี้ไม่ค่อยมีคนรีวิวเนาะเรียวก็เลยจัดมาซะเลยฮะมารีวิวเองซะเลยก่อนอื่นต้อง unbox สิ่งของก่อน แล้วก็จะต้องขอตัวเวลาไปศึกษาการใช้งานมันสักครู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ได้ของมาก็ unbox ให้เพื่อนดูเลยนะครับผมก็คือเจ้า Sony WF-H แปดร้อย นะครับผม อ่า ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันเลย อันนี้เรียวทำการกรีดกล่องไว้เบื้องต้นแล้วนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันแกะแล้วมันจะหรือเปล่าโอเค ปึ๊บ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  โอเคฮะ เดี๋ยวขอเวลากรีดสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ เรากรีดออกมาแล้วนะครับ เราจะมาแกะตรงก้นมันนะฮะผม มันจะมีเขียนว่า Open อยู่นะครับผม ตรงนี้ เราค่อยๆแกะมา ปึ๊บ แล้วก็จะมีที่ให้ดึงนะฮะ ดึงออกมาเลยก็โอเค ดึงออกมาเลยครับผม อ่า พอดึงออกมาแล้วนะฮะ จากตัวกล่องจะเห็นเจ้าตัวหูฟังนอนแอ้งแม้งอยู่นะฮะผม อย่างนี้ นะครับผม อันนี้เขาก็จะมีอ่าบาร์โค้ดให้โหลดอ่า คิว อาร์ code ไม่ใช่บาร์โค้ด บาร์โค้ดเอ้ยบาร์โค้ดอีกแล้ว คิว อาร์ code ครับให้โหลดเป็นแอปของ Sony Connect นะฮะ เป็น Headphone Connect เนาะ ไว้ปรับแต่งพวกซาวเสียง หรือว่าปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงอัปเกรดเฟิร์มแวร์ด้วยเป็นในตัวนะครับผม อ่า สเปคคร่าวๆตัวนี้หน้ากล่องเลยครับผม แบตเตอรี่หูฟังอยู่ได้สูงสุด แปด ชั่วโมง ก็คือต่ออาการเปิดเสียงของเราด้วยดังเบาเนาะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ ถ้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงเนาะประมาณนี้ แล้วก็รวมกับตัวเคสอีกสองครั้ง อ่ะ ชาร์จ อ่ะ ตัวเคสชาร์จได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าแบตหมดไปเลยตัวเคสจะชาร์จได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็อีก แปด ชั่วโมง รวมกันเป็น สิบหก ชั่วโมงเนาะกับตัวเคสเนาะ โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมากข้างหลังก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็พวกใบ warranty ต่างๆนะครับผม ข้างๆก็จะบอก อ่า เป็นสเปคพวกแบตเตอรี่ อ่า ตัวนี้รองรับ Quick Charge ด้วย แล้วก็เป็น Hand Free นะครับ เอช ดี Voice นะครับผม แล้วก็ใช้ USB Type C นะครับ ไอตัวเขาบอกว่า อ่า สนทนาระดับ เอช ดี นะ ตัวไมโครโฟนตัวนี้ ครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ ไม่มีอะไรมากเลย ตัดภาพมาดูที่ตัวหูฟังนะครับผม มันจะมีอันเนี้ยข้างในจะประกอบไปด้วย driver ขนาด หก มิลลิเมตรนะ driver ขนาด หก มิลลิเมตร ไม่พอแล้วครับผมมาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เป็น Bluetooth ตัวใหม่ที่ Sony เขาเคลมเรื่องสัญญาณมาว่ามีอ่า คลื่นรบกวนต่ำนะครับผมเป็น low latency อะไรของเขานะครับผม มันจะต่ำมากตัวนี้ก็คือดูหนังดู Netflix ดู YouTube อะไรพวกนี้มันจะไม่ delay เนาะประมาณนี้ครับผม มามาดู เคสตัวนี้เคสชาร์จเล็กลงนะฮะ เคสชาร์จเล็กลง เดี๋ยวเรามาแกะดูคร่าวๆเลยดีกว่า โอเคครับผมแกะตัวเคสออกมาแล้ว ตัวเคสจะสลักโซนี่เป็นสีขาวชัดเจนนะฮะตรงนี้ texture จับสัมผัสมันจะนูนๆขึ้นมานิดนึงนะตรงนี้ อ่าดูภาพรวมฮะ ข้างใต้จะเป็น USB Type C นะครับผมอ่า แล้วข้างในกล่องเคสก็จะเป็นตัวอู้งานดีฮะงานประกอบดีมากตัวนี้ จะเป็นอ่าตัวแม่เหล็กเนาะเอาไว้ชาร์จกับหูฟังแล้วก็มีเขียนบอก แอล อาร์ ครับผม โอเค เขารูปทรงมาอย่างดีฮะอันนี้ก็เป็นคลิปแม่เหล็กเนาะปิดชาร์จ รองรับ NFC ด้วยเห็นไหมฮะโลโก้ NFC นี้อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังกันเลยครับผมอ่าตัวหูฟังครับผม อ่าดูงานนะฮะ งานเดี๋ยวมันไม่ค่อยโฟกัสเลยเอาอันนี้ออกไปก่อนปึ๊บ อ่าดูตัวหูฟังฮะ งานสวยมากนะครับผม สวยฮะ texture ดีเลยตัวนี้ เดี๋ยวลอกพลาสติกออกแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับผมลอกพลาสติกออกมาแล้วเรามาดูความสวยงามกันบ้างดีกว่า ตรงนี้มันเป็นเงานะฮะส่วนเงาวับเลย เป็นพลาสติกเนาะ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะเวลาหูฟังตัวนี้ครับมันจะรองรับการถอดแล้วก็หยุดเพลงด้วยเพราะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดระยะความใกล้ของหูเราเนาะ ตรงนี้เป็นตัวแม่เหล็กชาร์จอ่ามาดูอีกข้างหนึ่งครับผม ประมาณนี้ฮะ สวยไหมเอ่ยปึ๊บ ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองมาถอดจุกกันดูดีกว่า ว่ามันเป็นแบบไหน โอเคจุกเป็นจุกไฮบริดโซนี่ทั่วไปแต่ว่ารูปทรงมันยาวขึ้นนะจุกตัวเนี้ยเพราะความลึกของจุกเดี๋ยวให้ผม อ่านเดี๋ยวดูจุกนะฮะความลึกของจุกมันจะมากกว่า ปกติเห็นความลึกมันไหม อืมมากขึ้นนิด มาดูท่อนำเสียงฮะ ตัวท่อนำเสียง อันนี้จะบุเป็นอ่าเป็นกำมะหยี่นะฮะข้างใน ไม่ใช่เหล็กหรืออะไรนะเป็นกำมะหยี่ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปก่อน ที่ใส่กลับก็ใส่กลับเข้าไปตรงๆนี้เลย ให้มันล็อก ปึ๊บ อ่ามาลองใส่ตัวเคสดูบ้างครับผม ตัวเคส ตัวเคสก็จะขึ้นเป็นไฟนะฮะสีแดงเวลาชาร์จ อ่าประมาณนี้ ถ้าหูฟังติดสีแดงเหมือนกันเห็นไหมครับมันจะมีไฟที่ตัวหูฟังเหมือนกัน ติดเหมือนกันก็แปลว่ามันชาร์จแล้วนะฮะ แล้วเราก็ สวยนะสภาพโดยรวมสวยเลยเสียวปิดฝาเคส โอเคแล้วเราก็มาดู accessory ข้างในว่ามันมีอะไรบ้างในกล่องนะฮะ มีจุกนะครับผมเป็นจุกอ่า จุกไฮบริดของ Sony เลยปกติเลยธรรมดาเลย มาให้อีกสามคู่รวมกับตัวหูฟังเป็นสี่คู่นะครับผม อ่าประมาณนี้ฮะเป็นซองยาวๆข้างในไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จมาให้เป็นสายชาร์จ Type C นะครับขนาดเล็กเนาะ แค่นี้ครับอุปกรณ์ในกล่องมีแค่นี้เลย ไม่มีอะไร หลักๆมีหูฟังมีเคสประมาณนี้ฮะ มีเคสมีหูฟัง หลักๆมีแค่นี้เลย โอเคครับรีวิวเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันอีกทีนะครับผมป้าย อันนี้จะเป็นการ test ไมโครโฟนจากเจ้า Sony WF-H แปดร้อย นะครับผมว่าเสียงสนทนาเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยนะว่าผมนั่งหน้าพัดลมนะครับการตัดเสียงรบกวนรอบข้างเป็นยังไงบ้างครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเดินออกจาก ตัวของพัดลมดูบ้างนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะลองเดินออกดูเป็นยังไงบ้างครับเรื่องเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวลองกลับเข้าไปที่พัดลมใหม่นะครับดูว่าการตัดเสียงเรื่องไมค์ตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงบ้างอ่านี่มานั่งหน้าพัดลมนะฮะลองลองฟังกันดูนะครับผม โอเคครับ แค่นี้เนาะโอเค bye bye โอเคครับผมอันนี้เรามาดูในส่วนของหน้าตาของแอปพลิเคชัน Sony Connect กันก่อนนะฮะเบื้องต้นเลยครับผมเข้ามาที่แอปเมื่อเราเชื่อมต่อหูฟังเสร็จเนาะเรากดเวลาเรา pairing นะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะ pairing ตัวเองอัตโนมัติเนาะเวลาที่เราเก็บเข้าไปในเคสแล้วดึงออกมาก็จะเชื่อมต่อเองอัตโนมัตินะครับผม แต่ว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็คือจะมีตัวของชื่อรุ่นนะครับผมมีตัวชื่อรุ่นตรงนี้นะฮะแล้วก็จะบอกเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมว่าหูฟังซ้ายขวามีแบตเตอรี่เท่าไหร่แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวเคสว่ามีเท่าไหร่นะฮะส่วนนี้จะเป็นการปรับ Equalizer ต่างๆเราสามารถเลือกปรับเองได้นะครับผมว่าจะเอาแบบไหนนะครับอะไรยังไงอันนี้เลือกปรับเองได้เลยปรับเบสได้นะครับผมแล้วก็มาส่วนของตัวของการเล่นเพลงนะฮะอันเนี้ยก็คือเราจะกดเล่นกดหยุดตรงนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะแอปพลิเคชันแยกก็ได้แต่ว่าเพลงก็จะ sync เข้ามาอยู่ในแอปนี้นะฮะก็จะขึ้นชื่อว่าเป็นเพลงอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องการเนี่ยครับก็คือการหยุดเล่นเมื่อเอาหูฟังออกจากตัวหูนะครับผมไอเซ็นเซอร์วัดระยะความใกล้หูเราเนี่ยเราจะปิดก็ได้นะฮะถ้าเราปิดตรงเนี้ยหูฟังก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเวลาเราออกจากเอาออกจากหูหรือว่าเอา เอ่อออกจากหูก็จะไม่มีผลนะหูฟังก็จะไม่หยุดเล่นเพลงนะครับผม แล้วก็มาในส่วนของตัวนี้ครับไอตัวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครับผมมันเป็นตัวของเทคโนโลยีใหม่ของ Sony อันเนี้ยผมยังไม่ได้ลองเนาะเพราะว่ามันต้อง install กับแอปนะครับพวกแอปที่ install จะมีพวกของ ยังไงล่ะมันจะเป็นพวกอ่าอันเนี้ยครับสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็พวก Tidal อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะก็เลยไม่ได้ ทดลองกับตรงนี้ว่าซาวมันเป็นยังไงมันน่าจะเป็นรอบทิศทางเหรอครับผมสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็จะมีของตัวอันนี้นะครับ ตัวของ Sound Quality Mode นะฮะ ไอตัวเนี้ยที่เป็น Sound Quality Mode มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าไอเนี้ยที่ผมเลือกอยู่คือมันจะมีให้เลือกสองโหมดนะครับผมโหมดแรกจะเป็นโหมดเน้นคุณภาพเสียง โหมดที่สองจะเป็นเน้นสัญญาณนะครับผมเน้นสัญญาณที่เสถียรผมก็เลยเปิดเน้นสัญญาณที่เสถียรไว้นะครับตรงนี้ แล้วก็ไอตัวนี้คืออะไร DSEE HX คืออะไร ก็คือการปรับเสียงให้มันมีคุณภาพเท่ากับแผ่นพวกตระกูลแผ่น ซี ดี ไฟล์เพลงใหญ่ๆ ก็คือปรับให้มันมีความใสขึ้นมีรายละเอียดดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะเปิดไว้ก็ได้ ให้มันเป็น auto หรือว่าจะปิดก็ได้นะฮะ อันนี้เลยครับผมไอตัว Change Button เนี่ยมันเกี่ยวกับการควบคุมปุ่มฟังก์ชันของตัวหูฟังครับ ตัวหูฟังจะมีฟังมีปุ่มเดียวเนาะทั้งสองข้างเลย ทั้งสองตัวมีปุ่มเดียว แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเราจะสามารถเลือกปรับได้นะคะว่าจะให้อ่าฟังก์ชันไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าอย่างเงี้ยผมปรับข้างซ้ายให้เป็นเพิ่มลดเสียงนะครับผมปัดปรับข้างขวา อันนี้ยังไม่ได้ connect เนาะปรับข้างขวาเนี่ยครับผมปรับข้างขวาให้เป็นตัวของเล่นเพลงหยุดเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะประมาณนี้ปรับข้างซ้ายให้เป็นเพิ่มลดเสียง กดครั้งเดียวเป็นการเอ่อเพิ่มเพิ่มเพิ่มเสียงนะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าถ้ากดยาวเลยจะเป็นการลดเสียงลงมาอะไรประมาณนี้ครับผมอันนี้หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Google Assistant Amazon Alexa ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราเลยว่าเราจะปรับยังไงนะฮะทุกครั้งที่มีการปรับปุ่มพวกนี้นะครับผมหูฟังจะทำการเอ่อ restart ตัวเองใหม่ แล้วก็เชื่อมต่อ pairing ใหม่นะครับเพราะว่าเปลี่ยนฟังก์ชันมันเนาะโอเค แล้วก็มาถึง Automatic On Off Power อันนี้เราสามารถตั้งเวลาปิดตัวหูฟังได้นะ แค่นี้ฮะไม่มีอะไรมาก Automatic Download Software ก็คือเป็นเกี่ยวกับอ่าเมื่อไหร่ที่ Sony ปล่อยซอฟต์แวร์อัปเดตขึ้นมาเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้นะครับผมก็จะได้รับการอัปเกรดขึ้นไป ก็จะได้คุณภาพสัญญาณที่ดีขึ้น ตัวเสียงที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยบ้างดีขึ้นบ้าง หรือว่าเป็นยังไงก็เป็นบั๊กของ Sony นะฮะที่เขาจะปรับทำมาแก้เรื่อยๆ ก็ยังดีครับที่ Sony ไม่ทิ้งหูฟังพวกนี้นะฮะแล้วก็มาส่วนของเรื่องเสียงกันเลยดีกว่า เรื่องเสียงของตัวนี้จะออกเป็นโทนอิ่มนะ เป็นสไตล์ของ Sony เลย แหลมติดฟังสนุกครับ เบสถามว่าลงได้ลึกไหม ลงได้ลึกพอประมาณฮะ อยู่ปานกลาง มันไม่ได้ทิ้งดิ่งลงไปจนปวดหัวนะ เบสจะมีขนาดลูกปานกลางนะครับผม ถามว่า Impact มันใหญ่ไหม ก็คือค่อนไปทางใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาจนปวดหูเกินไป เป็นเบสที่กระชับแล้วก็เก็บตัวไวอยู่นะ ตัวนี้ แล้วก็จะมาเป็นลูกแบบอ่าสไตล์ของ Sony เลยฮะ ติดฟังสนุก แล้วส่วนเสียงแหลมอะเสียงแหลมเขาจะติดเป็น color หน่อยนะครับ จะออกไปทางใส แต่ว่าก็จะไม่มีการบาดหูแต่อย่างใดเลยนะครับผม ส่วนเสียงกลางครับ ตัวเนี้ยเขาจะให้เด่นเลยคือเสียงร้องเขาจะอิ่มนะฮะเขาจะอิ่มแล้วก็ติดหวานนิดๆนะครับผมคือฟังเพลง J-pop K-pop เนี่ยทำได้ดีเลยฮะ ส่วนเรื่อง Sound Stage ในการแยกชิ้นดนตรีเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีนะ ก็คือมีมิติไปทางกว้างนะครับผมแจกแจงชิ้นดนตรีได้ดีนะฮะ ก็ให้ย่านกว้างเป็นมิติเสียงที่ดีนะครับ ก็คือไม่กว้างไปไม่แคบไปเนาะก็ทำออกมาได้ฟังสบายฮะสามารถฟังได้ทั้งวันนะครับสำหรับหูฟังโซนี่ตัวนี้ ส่วนเรื่องวัสดุประกอบผมก็ว่าเขาก็โอเคอยู่นะ เป็นพลาสติกที่ดูเรียบหรูแล้วก็ดูหรูหราไปอีกแบบครับ แต่ว่าข้อสังเกตและข้อพิจารณาของเจ้าตัวนี้เลยคือ มันให้ชิปเป็นชิปตัวใหม่ก็จริงเป็นตัว ห้าจุดศูนย์ อ่าอัตราการ delay ต่ำนะครับผมก็ต่ำ delay ต่ำจริงสามารถดู YouTube ดู Netflix ดูอะไรอ่ะไม่ขัดใจเลยฮะแต่ว่าเล่นเกมก็อาจจะมีแบบเสี้ยววินาทีที่ delay บ้างเนาะแต่ว่าข้อพิจารณามันเลยคือมันไม่กันน้ำนะครับผมก็ถอดแบบมาจากตัวรุ่นพี่เลยก็คือตัวรุ่นพี่ไม่กันน้ำตัวนี้ก็ไม่กันน้ำนะครับแล้วก็ตัดเรื่องฟังก์ชันของ noise cancelling ออกก็คือการตัดเสียงรบกวนภายนอกออกเนาะ ลดลงมา สองพัน บาทจากตัวรุ่นพี่รุ่นพี่อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็ลดลงมา สองพัน บาทก็ตัดทอนเรื่องฟังก์ชันบางส่วนไป ถามว่าเสียงต่างจากรุ่นพี่เยอะไหมต่างกันไม่เยอะฮะให้โทนประมาณเดียวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยจะได้เบสที่กระชับกว่า แล้วก็ฟังติดเหมือนจะฟังสบายกว่าด้วยนะ ฟังง่ายกว่านะครับ ตัวนี้ก็จูนมาให้ฟังสบายขึ้นฟังง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือตามภาพนี้ครับ เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับ ไอไฟตรงเนี้ย ไอไฟกลม ไอไฟส้มๆตรงเนี้ยครับผมเวลาชาร์จเต็มแล้วไฟมันจะดับไปเนาะ อันนั้นก็แปลว่ามันชาร์จเต็มแล้วนะครับผม ก็หูฟังตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่คุ้มค่าคุ้มราคาของ Sony อยู่นะ แถมมีแอปพลิเคชันในการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตเพื่อแก้บั๊กแก้อะไรด้วย ผมก็ว่าเป็นตัวที่คุ้มราคาอีกตัวหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเว็บไซต์ของ Sony หรือว่าตัวแทนจำหน่ายร้านหูฟังต่างๆได้เลยนะครับ ผมมีประกัน หนึ่ง ปีปกติเลยจากตัวนี้ ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม